รอบๆพื้นที่ในภูมิภาคตอนกลางของดาวอังคาร นักวิทยาศาสตร์ค้นพบร่องรอยที่บ่งชี้ว่าดาวอังคารมีน้ำจากชั้นน้ำแข็งที่ฝังอยู่ภายใต้พื้นดินสีแดงของดาวเคราะห์ดวงนี้ การค้นพบนี้เป็นการค้นพบครั้งสำคัญขององค์ความรู้ด้านธรณีวิทยาบนดาวอังคาร และสร้างความหวังใหม่ให้แก่มนุษย์ดาวอังคารในอนาคต ในปลายปี สองพันสิบหก ข้อมูลจากยานสำรวจ เอ็ม อาร์ โอ ยืนยันว่ามีชั้นน้ำแข็งถูกฝังอยู่ใต้พื้นของดาวอังคาร ในปริมาณเทียบเท่ากับทะเลสาบซูพีเรีย ที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของสหรัฐอเมริกา แต่จนถึงทุกวันนี้นักวิทยาศาสตร์ยังคงอยู่ระหว่างการศึกษาทำความเข้าใจกับมัน ตลอดจนขอบเขตที่มนุษย์สามารถเข้าถึงแหล่งน้ำเหล่านี้ได้ พื้นที่ แปด แห่งที่อยู่ในการศึกษาครั้งใหม่นี้ประกอบไปด้วยหน้าผาสูงชันที่มีลักษณะคล้ายกับการตัดแบ่งเค้ก กระบวนการกัดเซาะได้เผยให้เห็นชั้นหินและชั้นน้ำแข็ง นักวิทยาศาสตร์ประมาณว่าชั้นน้ำแข็งดังกล่าวน่าจะอยู่ที่ระดับความลึก สามถึงหก ฟุต จากหิมะครั้งใหญ่ที่เคยตกมาแล้วเมื่อหลายล้านปีก่อน การค้นพบครั้งนั้นยังสร้างความหวังใหม่ให้แก่บรรดานักบินอวกาศในอนาคตที่จะเป็นผู้บุกเบิกดาวอังคารว่าพวกเขาจะไม่ต้องเผชิญกับการขาดน้ำ ด้วยการสกัดน้ำออกมาจากสภาพแวดล้อมท้องถิ่นของดาวแทน ซึ่งนอกเหนือจากจะใช้ดื่มแล้วก็ยังอาจต่อยอดไปสู่การผลิตออกซิเจน ไฮโดรเจน หรือก๊าซมีเทนสำหรับเป็นเชื้อเพลิงของจรวดได้อีกด้วย ล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้ทีมนักวิทยาศาสตร์ภายใต้ความร่วมมือขององค์การอวกาศยุโรปหรือ อี เอส เอ และองค์การอวกาศสหพันธรัฐรัสเซียหรือ Roscosmos ประกาศการค้นพบแหล่งน้ำขนาดใหญ่แห่งใหม่บนดาวอังคาร ซึ่งอยู่ใต้ผิวดินระดับตื้นบริเวณหุบผา Marineris หุบผาที่ใหญ่และลึกที่สุดในระบบสุริยะ แหล่งน้ำดังกล่าวถูกค้นพบโดยดาวเทียม Trace Gas Orbiter หรือ ที จี โอ ซึ่งเริ่มโคจรสำรวจดาวอังคารมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก โดยใช้อุปกรณ์ความละเอียดสูงตรวจหาอนุภาคนิวตรอนที่มีอุณหภูมิไม่ร้อนมากนัก ซึ่งจะช่วยให้ทำแผนที่ของธาตุไฮโดรเจนที่อยู่ใต้พื้นผิวลึกไม่เกิน หนึ่ง เมตรของดาวอังคารได้ ดร.อิกอร์ มิโทฟานอฟ หัวหน้าทีมผู้ควบคุมอุปกรณ์เฟรนอธิบายว่าเราสามารถมองทะลุลงไปใต้พื้นผิวที่เป็นฝุ่นแดงได้ถึง หนึ่ง เมตร และพบไฮโดรเจนปริมาณมหาศาลในบริเวณหนึ่งของหุบผามาริเนริส ไฮโดรเจนนี้เป็นองค์ประกอบของโมเลกุลน้ำ และดูเหมือนว่าจะมีน้ำอยู่มากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของแร่ธาตุใกล้ผิวดินในบริเวณดังกล่าว พื้นที่ซึ่งมีการค้นพบแหล่งน้ำใหม่นั้นเรียกว่า Candor Chasma เป็นที่ลุ่มในหุบผาส่วนที่เปิดกว้างทางตอนกลางของหุบเขามาริเนริสโดยพื้นที่นี้มีความกว้างใหญ่ใกล้เคียงกับประเทศเนเธอร์แลนด์เลยทีเดียว ดร.อเล็กซี่ มาลาคอฟ นักวิจัยอาวุโสอีกผู้หนึ่งของทีมกล่าวเสริมว่า ปริมาณน้ำจะมีอยู่มากน้อยเพียงใดนั้น ทราบได้จากปริมาณของนิวตรอนที่ถูกปล่อยออกมาเมื่ออนุภาคพลังงานสูงในรังสีคอสมิกชนเข้ากับพื้นผิวดาวอังคาร พื้นดินแห้งจะปล่อยนิวตรอนออกมามากกว่าพื้นดินที่เปียกชุ่มน้ำ แหล่งน้ำที่เราพบนี้น่าจะคล้ายกับน้ำแข็งที่อยู่ใต้ชั้นดินเยือกแข็งคงตัวบนโลก แต่อาจจะมีปัจจัยหลายประการที่ทำให้มันสามารถคงอยู่ใต้ผืนดินแห้งแล้งแถบเส้นศูนย์สูตร ซึ่งมีอุณหภูมิสูงกว่าบริเวณอื่นของดาวได้ นอกจากนี้การที่แหล่งน้ำอยู่ในระดับตื้นใต้ผิวดาวอังคาร ยังเป็นความหวังว่าจะนำออกมาใช้อุปโภคบริโภคได้ง่าย หากมีการส่งมนุษย์อวกาศมาตั้งฐานสำรวจในระยะยาว หุบผามาริเนริสซึ่งเป็นเสมือนแกรนด์แคนยอนของดาวอังคารนั้นมีความยาวถึง สี่พัน กิโลเมตร ตั้งอยู่ตรงบริเวณเส้นศูนย์สูตรและมีความยาวถึงหนึ่งในสี่ของเส้นรอบวงของดาว เมื่อเทียบกับแกรนด์แคนยอนบนโลกแล้ว หุบผาแห่งนี้มีความยาวมากกว่าเกือบสิบเท่า กว้างกว่า ยี่สิบ เท่า ทั้งยังลึกกว่า ห้า เท่าด้วย โดยกำเนิดของมันยังคงเป็นปริศนาอยู่ เนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งแล้งของดาวอังคารไม่น่าจะมีน้ำมากพอรวมตัวกันเป็นสายธารใหญ่ที่กัดเซาะหุบเขาเป็นเวลานานนับล้านปี จนเกิดเป็นโกรกธารขนาดมหึมาขึ้นได้อย่างเช่นบนโลก อย่างไรก็ตามงานวิจัยก่อนหน้านี้ขององค์การอวกาศยุโรปพบหลักฐานที่ชี้ว่าร่องบางส่วนของหุบผามาริเนริสอาจเกิดจากการกัดเซาะของธารน้ำไหลเมื่อหลายร้อยล้านปีก่อนก็เป็นได้ แม้จะยังไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงที่เป็นต้นกำเนิดของหุบผาแห่งนี้ แต่นักวิทยาศาสตร์ของ อี เอส เอ ได้สันนิษฐานว่ารอยแยกของหุบผาส่วนใหญ่น่าจะเกิดขึ้นเมื่อหลายพันล้านปีที่แล้ว หลังการระเบิดของหมู่ภูเขาไฟในบริเวณใกล้เคียงที่เรียกว่า Traces Region ซึ่งมีภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ โอลิมปัสมอนส์ รวมอยู่ด้วย แรงดันของแมกมาใต้ภูเขาไฟยักษ์เหล่านี้อาจทำให้เปลือกผิวของดาวอังคารยืดขยายและเกิดแนวฉีกขาด ในที่สุดก็พังถล่มลงกลายเป็นหุบผาลึกและชันอย่างที่เห็นกันในปัจจุบัน นอกจากนี้การไหลของกระแสแมกมาและเหตุดินถล่มที่น่าจะเกิดขึ้นตลอดช่วงหลายล้านปีต่อมา อาจยิ่งกัดเซาะให้หุบผาแผ่ขยายกว้างและลึกขึ้นกว่าเดิมได้อีกด้วย ก่อนหน้านี้นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบน้ำแข็งบนดาวอังคารทั้งจากวิธีการส่องกล้องโทรทัศน์อวกาศ มองเห็นน้ำแข็งปริมาณมหาศาลบริเวณขั้วเหนือและขั้วใต้ของดาวอังคาร รวมไปถึงการค้นพบน้ำแข็งโดยใช้หุ่นยนต์รถสำรวจดาวอังคาร และยานสำรวจที่โคจรรอบดาวอังคาร การค้นพบแหล่งน้ำใต้ดินบนดาวอังคารในครั้งนี้เกิดขึ้นจากการรวบรวมข้อมูล โดยใช้อุปกรณ์สำรวจเฟรน ขณะที่ยานสำรวจ ที จี โอ สังเกตการพื้นผิวดาวอังคารในระหว่างเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบแปด ถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นับเป็นการค้นพบที่สำคัญอีกครั้งหนึ่งเพื่อยืนยันสมมติฐานเกี่ยวกับดาวอังคารว่าเคยมีน้ำปกคลุมพื้นผิวดาวมาก่อน นอกจากนี้ไฮโดรเจนยังเป็นส่วนประกอบสำคัญของน้ำที่สามารถใช้เพื่อการดำรงชีพของมนุษย์ หากมีการก่อสร้างสถานีสำรวจดาวอังคารในระยะยาวบนพื้นผิวดาวอังคารในอนาคต รวมไปถึงการใช้ไฮโดรเจนเป็นแหล่งเชื้อเพลิงให้กับจรวดขนส่งอวกาศ ร่วมกับมีเทนที่พบได้บนดาวอังคาร เพื่อทดแทนการขนส่งเชื้อเพลิงสำหรับจรวดทั้งหมดไปจากโลก อย่างไรก็ตามประเด็นต่างๆที่กล่าวมาข้างต้นนั้นอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการพัฒนาเทคโนโลยีและการสำรวจอีกหลายขั้นตอน ถ้าคุณชอบคลิปนี้แล้วอยากให้มีคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว